ศรัทธาท้าใจกา ขอให้รอ
ติดตาม คลุกคลุกซึ่งบัดนี้พร้อมแล้ว
สุปฏิปันโนภะคะวะโตวิสุงวิสุงรักขณทาย
สัมพุทธัสสะ
ามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังนาทิปาตา เว
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิ สีเลนะ
ลีอันทิวรังยะ
ท่ามกลางความรักที่บริสุทธิ์ปยอน ไม่ต้อง ที่ใช้ชีวิตมาระยะ
คือรัฐบุรุษสุดเข้มดีเต็มคน ชื่อเปรมตินเทิดศาสนา เทิดชาติ แทนคุณแผ่นดินเกิด เปี่ยมซื่อสัตย์ใจประ